แล้วแล้วมีอะไรอีก
ก็เรื่องอาบน้ำครับ
เรื่องอาบน้ำ
เรื่องอาบน้ำครับ
อาบน้ำนี่มันมีจุดจุดเอ่อแบบตื่นเต้นยังไงอ่ะ
ก็ให้เวลาห้านาทีเงี้ยครับ ก็เปิดน้ำทีเดียวเหลือสองนาทีเงี้ยครับ
อ่า
ครับ บางทีก็อาบอาบอยู่ก็ไม่ได้เสียงดังครับ แล้วก็โดนดันพื้นเตียงครับ
อ่า
แล้วไข่เพื่อนมันห้อย
อ่า
แรกๆก็ตกใจครับ
อ่า
ครับแรกๆก็ตกใจ
แล้วแล้วตอนนี้อ่ะ ตอนนี้ชอบ
ครับก็ได้อยู่
แล้วแล้วมีอะไรอีก แล้วมีอะไรอีก
เองรู้สึกไงกับเพื่อนพี่วะ
รักเลย
มีมีมีอะไรอีก มีเพิ่มเติมหรือเปล่า ก่อนที่เราจะได้กลับบ้านวันพรุ่งนี้
ก่อนที่มันจะได้เพื่อนกู
ครับ ก็เพิ่มเติมก็อาจจะไม่ได้กลับมาครับ อาจจะครับ อาจจะ
อาจจะ
ครับคิดอยู่ครับ
อ่า เพราะอะไรอ่ะ
อยู่ไม่ได้ครับ
อยู่ไม่ได้
ครับ
อยู่อยู่ไม่ได้เพราะอะไร
มัน
เพราะตกใจไข่เพื่อน
รวมๆแล้วมันก็ก็เหี้ยอยู่ครับ
ก็อย่างเงี้ยอยู่
ใช่ครับ
อันนี้คือในความคิดของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ปีเดย์ก็ไม่ได้นอนครับ
พีเดก็ไม่ได้นอน
แป๊บแป๊บเป่าแป๊บแป๊บเป่าอย่างเงี้ยครับ
ไปแป๊บเป่าไปแป๊บเป่า
ใช่ครับ
เช็คยอด
กวาดเนี่ยครับ กวาดแล้วกวาดอีก
ว่าอะไร
ก็คือได้ยินเสียงนกหวีดก็คือตกใจตัวนี้
ครับก็กวาดแล้วกวาดอีกอะครับ
กวาดทั้งวันดี
กวาดทั้งวันเลยครับไม่ได้พัก
กวาดทั้งวัน
บางทีพี่จะทำงานเขาก็ต้องไปกวาดบกอีกก็ใช่ครับ
ก็เรียกว่ากองร้อยเราเรารักความสะอาด
ก็เป่าบ่อยๆ ก็ไม่ไหวครับ
ก็คือก็คือไม่อยากให้เป่า
ก็เป่าได้แต่ก็เป็นเวลาหน่อย อันนี้เป่าทุกชั่วโมงเลยครับ
เป่าทุกชั่วโมงเลย
ใช่ครับ ไม่มีเวลาพักเลยครับ free day
วันก่อนนี้หรือว่าวันนี้
แล้วแต่วัน
บอกไอ้ทุกวัน
น่าจะนานแล้วครับ
อ๋อนานแล้ว
ใช่ครับ
อยู่
อ๋อ อันนี้คือมันเป็นเหตุการณ์แค่หนึ่งครั้งใช่ไหม แล้วเราก็คือแบบไม่ชอบ ณ ตอนนั้นคือเราทำภารกิจของเราอยู่แต่ว่าเขาเป่านกหวีดรวม
เกือบทุกอาทิตย์ครับ
เขาเปิดทุกอาทิตย์เลยก็ก็เป็นอย่างนี้ทุกอาทิตย์เลย
เกือบเกือบครับ
เกือบเกือบ
แต่แต่เวรจ่าไม่เป็นครับ เวรจ่านอนสบายครับ ไม่ไม่ค่อย
อ๋อ ก็คือ ก็คือถ้าวันไหนที่ ที่จ่าเวรเขาไม่เข้มงวดก็นอนสบาย
ครับ
ใช่ไหมถ้าเขาเข้มงวดหน่อยก็เดี๋ยวเป่าเดี๋ยวเป่า
ใช่ครับ เป่าไม่พักเลยครับ
เป่าไม่พักเลย
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วอยากให้แก้ไขยังไง
ก็ free day ก็ปล่อย free day เลยครับ
free day ก็ปล่อย free day ไปเลย
ใช่ครับ ไม่ต้องเป่าเลยครับ จะนอนครับ
อาบนงอาบน้ำแล้วก็ว่ากันไปเลย
ครับผมชอบนอน
ชอบนอน
อยากพักผ่อนก็บอกว่าอยากพักผ่อน
อยากพักผ่อน
ครับ
เนื่องจากว่าเราฝึกหนักใช่ไหมเนื่องจากว่าเราเป็นทหารใหม่แล้วเราฝึกหนัก
ขี้เกียจครับ
อ๋อขี้เกียจเขาอยู่ที่บ้านเราไม่เคยทำเลย
จะดีอยู่แล้ว
อนาคต
ไอ้เหี้ยจะฟังให้มีเหตุผลหน่อยไม่ได้เลย
เอาสุดท้ายสุดท้ายฝากคำคมหน่อย
เยี่ยมจริง
คิดอะไรไม่ออกเลยครับนอกจากจะหนีอย่างเดียว
เอาโอเค อันนี้เป็นแค่ความคิดนะ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะเอาโอเค